สบายดี สบายดีพี่น้องเบิดสุขุทุกคนเด้อจ้า มื้อนี้สาวมิงกะพาน้องอนนท์มาขายเครื่องซอยอีแม่คือเก่าจ้าพี่น้องบ่ฮู้ว่าพาเพิ่นมาขายหรือว่าพาเพิ่นมากิน นอนเห็นบ่ลูก
ให้นมจะได้ลุกนี่เอา นมจะ
กะมื้อนี้สาวมิงก็สิมาอัปเดตการรักษาบ่าวกุ้งนะจ้าพี่น้อง แต่ว่าตอนนี้บ่าวกุ้งเพิ่นก็กินข้าวกินยานอนพักผ่อนแล้วจ้าพี่น้อง ก็อาการเพิ่นก็ดีขึ้นหลายจ้าพี่น้อง ก็เริ่มสิย่างได้ก็ <laughs> ยังจ้ะพี่น้องเพราะว่า หัวเข่าเพิ่นก็ยังเข่งอยู่จ้ะพี่น้องแต่เพิ่นก็ยังใส่ไม้กันเท้าคอยไปอยู่ ก็ เกือบดีขึ้นแล้วจ้ะพี่น้อง ก็เพิ่นก็ กินยาแล้วก็นอนพักผ่อนแล้วเรียบร้อยจ้ะพี่น้อง เพราะว่ามื้ออื่นนี่
เพลงเห็นตอนลูกแหละ
สาวมิงกับบ่าวกุ้งแล้วก็อีแม่อีพ่อสิพากัน เฮ็ดข้าวเปียกแจกเด็กน้อยเด้อจ้าพี่น้องเพราะว่า มื้ออื่นก็เป็นวันเกิดของแม่แอดเนาะแล้วก็ เพิ่นก็อยากทำบุญจ้าพี่น้องเพราะมื้ออื่นก็เป็นวันเกิดของเพิ่น สาวมิงกับอีพ่ออีแม่ก็สิช่วยกันจ้าพี่น้องหลายคน
กลางเลยกัน
พากันเห็นยังล่ะ เห็นยัง กินข้าว
แซ่บบ่
โอ้ย
แซ่บบ่กิน
คอยกินเด้อคอยเด้อ
กินจังหยัก
กินจำหนักพุ่นน่ะ
นั่นแหละไก่หน่อย
ลมก็เย็นพี่น้องมื้อนี้ก็อากาศก็ หนาวเย็นจ้ะพี่น้องเพราะว่า มืดว่า
หน่อยได้เนาะ
ช่วงนี้ก็เข้าหน้าหนาวแล้วเด้อจ้าพี่น้องก็รักษาสุขภาพกันนะเด้อจ้าไปไสมาไสก็เดินทางอย่างระมัดระวังเด้อ อากาศก็หนาวแล้วจ้ะพี่น้อง <laughs> น้องนักเรียนก็ มาเล่นอยู่หานี่แม่เต็มเลยจ้าพี่น้องเลิกเมื่อแล้วบ่ล่ะ พากันเลิกเมื่อแล้ว วันนี้ก็อากาศเย็นจ้าพี่น้อง แต่เช้ามิ้งกะ <laughs> ซื้อขนมแจกนักเรียนเด้อจ้าพี่น้อง ได้เป็นขนมสุเพิ่นว่าเพิ่นมักกินอะไรนะ อ่ะ
กัน
ไปญาติกันเห็นอะไรบ่ล่ะเอา เออ
นั่งนี่ลูกนั่งนี่นั่ง
ไปนั่งไหนบ่ล่ะ ไปนั่งกินนำกันไปนั่งลิ้นน้องนนท์บ่ไป ปั่นกันเด้อล่ะ ปั่นกันเด้อ นั่งล่ะไปจับอันนี้ไหมล่ะ จับเอาโลด เพิ่นว่าอยากกินขนมหมักสาลีผู้หนึ่งว่าอยากกินในหมักโม <laughs> เพราะว่าทำอิสมิงว่าสิตำมักหุงให้เพิ่นกินจ้ะพี่น้องตำข้าวปุ้นอีแม่เพิ่นว่าเบิดแล้วข้าวเปียกก็เบิดแหละ ป้าอีแม่ว่าขายดีขนาดเลยจ้ะพี่น้อง
หมดแล้วตำก็หมดแล้ว
เบิดเลย ตำก็เบิด <laughs> ขายดีมื้อนี้
บ่หลาย เยอะๆเยอะๆเอากินขนม
น้องอนนท์ก็ จักว่าได้บ่ลูกฮะ มีแต่แอบหมอนี่
มาให้แน่ให้แน่ถุงหนึงขนม
<laughs>
แน่
เออ
เอาไหมลูก
มื้ออื่นก็เฮ็ดข้าวเปียกแจกนักเรียนนะแม่เนาะ แม่แล้วจ้ะพี่น้องมื้ออื่นก็เป็นวันเกิดแม่แอดเนาะเพิ่นก็อยากทำบุญจ้ะพี่น้อง เฮ็ดข้าวเปียกแจกน้องๆนักเรียน <laughs> อานนท์ว่ากินข้าวพุ่นน่ะ
สบายดีแล้วไหมลูก
<laughs> เอ้ยจะไว้ดีลูกไส
ทั้งกินขนมทั้งกินข้าวจะสิเอาหยังเอ้า
จักอาสิเอาอันใด <laughs> ไปได้ละแซ่บอยู่บ่ขนม
แซ่บบ่
แซ่บเพิ่นว่าแซ่บ <laughs> ใส่เบิดแล้วบ่ เออ พากันกินนำกัน
กินขนมแม่ มากับไผ
น้องๆนักเรียนก็มีแต่ผู้เป็นตาแพงจ้ะพี่น้อง อากาศก็หนาวเลยมื้อนี้หลายมงหลายบ่อนก็หนาวคือบ้านสามิงอยู่บ่จ้าพี่น้อง นี่เมื่อวานมื้อซืนนี่ก็หนาวยังบ่พอแถมยังฝนตกมาอีก
เบิ่งอ่ะ
<laughs> โอ้น้องอนนท์ <laughs> สิพาน้องอนนท์มาขายเครื่องซอยอีแม่จักขายเครื่องบ่หรือว่าพามากินเด้นี่เด้ <laughs> พามากินซอยแล้วพุ่นพุ่นพุ่น เพิ่นอยู่เฮือนอยู่บ่ค่อยม่วนปานใดอยู่กับพ่อแม่สองคน นั่น <laughs>
โอ้ย
คือเครื่องเราไปซื้อตอนแลงเนาะ
ตอนแรก
เฮ็ดสองหม้อนะแม่เนาะ
สองหม้อเอา
สองหม้อจ้ะพี่น้องเฮ็ดสองหม้อ
ว่าสมัครคักแท้
หม้อใหญ่ๆ ก็ ว่าสิไปซื้อตอนแลงๆจ้ะพี่น้อง มื้ออื่นเราก็สิตื่นแต่เช้าอีก
น้องเลิกโรงเรียนตอนแรก
นั่น <laughs> เพิ่นสมัครนำ โอ้น้องๆนักเรียนก็ พากันเก็ดในห้องโม่บ่ <laughs> ว่าสิเลี้ยงตำก็บ่มีซ้ำเบิดแล้ว เลี้ยงข้าวเปียกก็เบิด
ต้มบ่หลาย
มื้อนี้ก็วันพฤหัสมื้ออื่นก็วันศุกร์ แม่นแล้ววันศุกร์มื้ออื่นก็แม่นแล้วจ้ะพี่น้องก็เฮาก็เริ่มแล้วมื้ออื่นก็ บักกุ้งเพิ่นก็กินยาแล้วก็นอนพักผ่อนเพิ่นว่า
บ่ได้มื้ออื่นมาได้ปะ
<laughs> มาเพิ่นว่าสิมามื้ออื่นนะ เพิ่นก็ว่าเพิ่นก็สิมาแจกซอยมื้ออื่นน่ะ ก็เริ่มย่างได้อยู่ก็ค่อยๆไปค่อยๆมา เพิ่นก็อยากมามื้ออื่นเออค่ำไป <laughs> อยากมาเพิ่นว่า
ค้ำไป ให้ได้เงินจูงเอา แบกเอาคุยเอาเจ้า
<laughs>
คุยเต้นที่หลังเต้น
จ้าเอ๋น้องอนนท์
อ่ะลูกอ่ะ
น้องอนนท์
คุณลูกเบิ่งครู
เพิ่นกินข้าวจ้ะพี่น้อง อะลูกอะ อันนี้ เพิ่นมากมาลินกับอีพ่ออีแม่บ่มีให้ มักคนหลายๆน้องอนนท์เนี่ยเพิ่นมักคนหลายๆ <laughs> น้องอนนท์จ้าเอ๋ ห่านหึนเพลงเลยบัดนี้ <laughs> จำตัวตลก <laughs> จำตัวตลกนะ
นม
น้องๆนักเรียนก็พากัน
ใช่ลูกแมวเลย
เพิ่นกินแล้วแล้วก็ ตอนเที่ยงเจ้าบ่ได้เมื่อบ่ล่ะ ฮะ
ตอนแรกจะ
อ๋อกินเพิ่นกินข้าวอยู่โรงเรียนจ้ะพี่น้องมื้อแลงเพิ่นก็เมื่อ บาง น้องๆนักเรียนก็บ้านใกล้พี่น้องเพิ่นก็เลยบ่ได้เมื่อบางบ่อนก็ เพิ่นก็บ้านใกล้แน่ อีพ่อเพิ่นก็กำลังเตรียมอยู่จ้ะพี่น้องเพิ่นสิปั่นข้าวมื้อนี้แหละ ก็เอาอะไรจักซอบพอ <laughs>
ประมาณ50 60นี่แหละ
เออประมาณ50-60จ้ะพี่น้อง ย่านฝนตกก่อนเนาะพ่อเนาะ
ฝน
แม่นจ้ะพี่น้อง
แต่ละมื้อ
เมื่อวานนี่ก็ฝนตกก่อนจืนนี่ก็ใครต่อตกบ่แห้งปานใด
แม่มึงได้โห
แม่มึงดูลูก สบายด
เห็นบ่ลูกี
สบายดี FC ทุกคนเด้อ
สบายดีเพิ่นซะลูก
น้องอนนท์ใหญ่แล้วเด้อ ใหญ่เป็นบ่าแล้วน้องอนนท์
กินแต่อาหารข้าวละล่ะบ่ได้กินอีก
<laughs>
นอน
แม่นอนนท์
ปิ้งไก่มือละปิ้งเอ้า
น้องๆน้องเย็นก็พากันกินขนมหมดแล้วเพิ่นก็ พากันกลับห้องแล้วจ้ะพี่น้อง พากันกลับห้องแล้ว ทำไมเพิ่นอิ่มแล้วบ่แม่ มานนท์อิ่มแล้วบ่ลูก
อิ่มแล้วบ่ลูก
ฮะ
บ่มีแล้วเต็มอยู่สองปาก
โอ้โหนั่นนั่น นั่น
โอ้
แนมเบิ่งเด้แนมเบิ่งเด้
ยังลูกจะสิเอายังไม่แพง
บ่หาเบิ่งยังลืมถืออัน มา ถือเต่าหนักอันนั้น
ลืมแล้ว
ลืมแล้วบ่เห็น ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนเด้อจ้าพี่น้อง ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าขอบคุณ FC ทุกๆคนเด้อที่คอยเป็นกำลังใจให้ครอบครัวบ่าวกุ้งและก็สามิงเด้อจ้า
ละ ละ
เจอกันคลิปหน้าเนาะจ้าพี่น้องเพราะว่า มื้ออื่นกะสามิงกับอีพ่ออีแม่กับน้องกะ สิเริ่มพากันเฮ็ดต้มข้าวเปียกจ้า กะ เลิกเรียนบ่ล่ะ
ตอน
ก็
เลิกเล่นนี่แหละ
ตอนนักเรียนก็จะให้น้องเพิ่นไปซื้อเครื่องมาจ้ะพี่น้อง เจอกันคลิปหน้าเนาะจ้าพี่น้อง ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะจ้าพี่น้อง
ติดตามส้มเด้อมื้ออื่นแจกกะเปีย
โดยแม่นกายอย่าลืมเด้อจ้าพี่น้อง อย่าลืมพากันติดตามชมเด้อจ้ากะฝากนะเด้อจ้าช่องกุ้งบ่าวลาวน้องนนท์เด้อจ้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนสบายดี
บายดีเพิ่นได้ลูก
บ๊ายบายน้องอนนท์
บ๊ายบายได้ลูกนี่บาย
บ๊ายบาย
โอ้ยยิ้มใส่ซื่อๆ.